สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเช้านี้ปรับตัวขึ้นอย่างมาก ตอบรับสงครามที่มีโอกาสยืดเยื้อจากการที่รัสเซียบุกเข้ายึดยูเครน และยังไม่สามารถเจรจากันได้ ทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นในยูเครน และสหรัฐพร้อมด้วยชาติพันธมิตรแห่งโลกตะวันตกเห็นพ้องต้องกันที่จะตัดธนาคารรัสเซียบางแห่งออกจากระบบสวิฟต์ ส่งผลให้ไม่สามารถทำธุรกรรมในการโอนเงินระหว่างประเทศได้ รวมทั้งมาตรการการค้าต่างๆ แต่ว่ายังไม่ปิดกั้นการซื้อขายท่อแก๊ส ภาพรวมของตลาดยังเป็นความผันผวนไม่แน่นอนจากสภาวะสงคราม ทำให้เช้าวันนี้เงินค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้น โดยดัชนีดอลลาร์ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ จุด ขณะที่ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งที่ สาม สามสิบสองจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในคืนวันศุกร์ยังทรงตัวบ่งถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ปรับตัวคงที่ ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าเฟดจะยังไม่สามารถปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยแบบรุนแรงได้ โดยอาจจะขึ้นแค่เพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งถัดไปที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐวันนี้ได้แก่ Goods Trade Balance คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้น และ Chicago พี เอ็ม ไอ คาดว่าจะปรับตัวลดลงกว่าเดิม ภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนัก ตลาดยังคงมุ่งเน้นประเด็นการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนมากกว่า ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ วันก่อนขายออก สองจุดสามสอง ตัน ปัจจุบันถือครองที่ หนึ่งพันยี่สิบหกจุดเก้าเก้า ตัน ในวันศุกร์ภาพรวมของนักลงทุน นักลงทุนไทยมีปริมาณการซื้อขายอย่างหนาแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Gold Online Future ปริมาณซื้อขายพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งแสน สัญญา เทียบเท่ากับทองประมาณ สามสิบเอ็ด ตันเศษ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำค่อนข้างมีความผันผวน เป็นไปตามเนื้อข่าว สร้างความไม่แน่นอนให้กับทิศทางราคาทองคำอย่างมาก โดยในคืนวันศุกร์ ขอโทษค่ะ โดยในวันศุกร์ปรับตัวลดลงหลุดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ลงมาทำต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม เหรียญ ก่อนที่จะมาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ ขณะที่ปริมาณการซื้อขายอย่างหนาแน่นจากความผันผวนของราคา โดยเช้านี้ราคาทองคำขึ้นมาอยู่เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญอีกครั้ง และทรงตัวอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ โดยราคาทองคำมีความผันผวนในกรอบกว้าง เป็นลักษณะปรับตัวขึ้น คาดว่าวันนี้ราคาทองคำจะมีแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพัน ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สำหรับ Gold Comex และ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ด้านทองคำไทยน่าจะเปิดปรับขึ้น สี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ